เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 9 พฤศจิกายนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บุกไปพ่ายกับ FC โคเปนเฮเกน4-3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมที่ 4 เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ กับเกมนี้ต้องบอกว่าดวงแตกจริงๆครับสำหรับกองทัพปีศาจแดงของเรา ทีมเริ่มต้นได้ดีมากๆนะครับ เกมนี้นำห่าง 2-0 จากรัสมุสฮอยลุนทั้ง 2 ประตู และด้วยการเริ่มต้นที่สวยหรูแบบนี้มันคงจะไม่มีอะไรยากแล้วครับทว่าสุดท้ายการเชียร์แมนยูไนเต็ดในซีซั่นนี้มันไม่มีอะไรง่ายจริงๆครับ ในช่วงท้ายครึ่งแรก มาคัสแรดฟอร์ดมาโดนใบแดงจากจังหวะไปช่วยเกมรับ โดยเจ้าตัวพยายามจะบังบอลแต่ก็ดันไปเหยียบใส่เท้าของนักเตะโคเปนเฮเกนแถมพอเหลือ 10 คนนะครับก็ดันมาดวงแตกต่อเนื่องเสียจุดโทษก่อนจบครึ่งแรกอีกทำให้โมเมนตัมทุกอย่างเหวี่ยงกลับไปฝั่งเจ้าบ้านทันที ในช่วงครึ่งหลังด้วยการที่ตัวนักเตะของเราน้อยกว่าก็ไม่แปลกนะครับที่ทีมจะถอยลงมาเล่นต่ำรับลึกมากขึ้นแถมอุตส่าห์มาได้จุดโทษแซงนำอีกรอบ แต่ก็เอาไม่อยู่จริงๆครับ เกมรับพร้อมโดนตลอด แต่มันก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับคือการแก้เกมของกุนซืออย่างเอริค เทนฮากนี่แหละ ที่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับตอนที่สกอร์เรานำอยู่ 3-2 กับเกมนี้น่าเสียดายจริงๆครับ ทุกอย่างมันเข้าทางเราหมด บาเยิร์นก็อุตส่าห์เปิดบ้านเอาชนะกาลาตาสรายได้สำเร็จ เรามีโอกาสขึ้นไปอยู่ที่ 2 แต่ทว่ากับตอนนี้แล้วกลายเป็นว่าจะตกรอบแบบมือเปล่าซะด้วยครับ จะอดไปเล่นยูโรป้าลีกอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเกมนี้เราเองก็ยังมีโอกาสผ่านเข้ารอบนะครับ แต่ทว่าก็ต้องยอมรับว่าอีก 2 เกมต่อไป ยากหมดเลยครับทั้งเกมเยือนกาลาตาสรายที่ตุรกี ซึ่งต้องบอกว่ายากกว่าเกมนัดนี้ซะอีก และเกมสุดท้ายเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นและถึงแม้ว่าพี่เสือจะเข้ารอบแล้วมันก็ไม่ง่ายอยู่ดีครับ เรากลับมาที่เกมกับโคเปนเฮเกนนะครับกับแผงตัวจริงของทัพปีศาจแดงในเกมนี้ โดยเอริค เทนฮากยังคงจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิมนะครับนายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสี่กองหลังแบ็คขวาเป็นอารอนวันบิซากาแบ็คซ้ายเป็นดิโอโกดาโล คู่เซนเตอร์เป็นจอห์นนี่อีแวนจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับสองมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นคริสเตียนเอริกเซนกับทางสกอตแม็กโทมิเน่สามตัวรุกทางซ้ายเป็นอเลฮันโดกานาโชทางขวาเป็นมาคัสแบดฟอร์ดมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นราสมุสฮอยลุนส่วนฝั่งเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนนะครับมาในแผน 4-3-3 ตามคาดนายทวารเป็นคามิลกราบาร่าสี่กองหลังนะครับทางซ้ายเป็นเอลเลสเยเลอร์ทางขวาเป็นปีเตอร์เอ็กเคอร์สันคู่เซนเตอร์เป็นเควินดิกส์กับเดนิสบราฟโลสามแดนกลางนะครับมีดิโอโกกอนซาเวสรัสมุสฟอกเจนเซนและก็ลูคัสเลเลเจอร์ส่วน 3 ตัวรุกทางซ้ายเป็นเอลเลสอาชูรีทางขวาก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับเมื่อทางโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่ผ่านความฟิตและกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงได้ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นวิกเตอร์คลาเซนครับสำหรับเกมนี้ในช่วงครึ่งแรกก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแมนยูไนเต็ดทีมเยือนออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดี และก็มาได้ประตูขึ้นนำก่อน 1-0 จากจังหวะ tap in จ่อๆของราสมุสฮอยลุนและพอเกมผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแมนยูไนเต็ดก็มาได้ประตูขึ้นนำห่างเป็น 2-0 จากราสมุสฮอยลุนคนเดิมครับที่ไปตามซ้ำลูกยิงของอเลฮันโดกานาโช ทว่าจุดเปลี่ยนในเกมนี้ก็มาจนได้ครับเมื่อมาคัสแรดฟอร์ดมาโดนใบแดงในช่วงท้ายครึ่งแรกที่ 42 และหลังจากนั้นไม่นานที่ 45 ครับโคเปนเฮเกนก็ไล่มาเป็น 2-1 จากลูกยิงของโมเมดเอลยูนูซีหลังจากโดนไล่มา 2-1 แมนยูไนเต็ดก็มาดวงแตกนะครับเสียลูกจุดโทษใน 45+9 และก็เป็นดีโก้กอนซาเวสยิงตีเสมอให้กับโคเปนเฮเกนเจ้าบ้านเป็น 2-2 และก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้ครับมาในช่วงครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดมาได้ลูกจุดโทษบ้างนะครับแล้วก็เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสสังหารไม่พลาดกองทัพปีศาจแดงแซงขึ้นนำอีกครั้งเป็น 3-2 ที่ 68 แต่ด้วยการที่ตัวผู้เล่นน้อยกว่าครับทำให้เจ้าบ้านโคเปนเฮเกนบุกหนักอย่างมากและสุดท้ายก็มาตีเสมอเป็น 3-3 จนได้ครับจากลูกชาร์จจ่อๆของลูคัสเลเรเจอร์หลังจากตีเสมอได้ไม่นานครับเกมรับของกองทัพปีศาจแดงก็ดันมาพลาดอีกและก็เป็นรูนี่บาร์กิลกองหน้าดาวรุ่งวัย 17 ปีซัดให้เจ้าบ้านขึ้นนำเป็น 4-3 ที่ 87 จากนั้นแมนยูไนเต็ดก็พยายามจะบุกเข้าใส่เต็มที่นะครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าถิ่นได้จบเกมแมนยูไนเต็ดก็บุกพ่ายโคเปนเฮเกน 4-3 และผลอีกคู่หนึ่งของกลุ่มเดียวกันนะครับบาเยิร์นเปิดบ้านเอาชนะกาลาตาซารายไป 2-1 สำหรับตารางคะแนนล่าสุดของกลุ่ม A นะครับตอนนี้บาเยิร์นเป็นจ่าฝูงครับ4เกมมี 12 แต้มก็ผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วอันดับ2นะครับเป็นโคเปนเฮเกนครับ4เกมมี 4 แต้มอันดับ3กาลาตาซาราย4เกมก็มี 4 แต้มเช่นกันและอันดับ4เป็นกองทัพปีศาจแดงของเราครับ4เกมมีอยู่ 3 แต้มซึ่งจากตารางคะแนนตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจมบ๊วยของกลุ่มอยู่แต่อีก2เกมต่อไปทั้งเกมเยือนกาลาตาซารายที่ตุรกีและก็เกมเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นเราไม่พลาดเลยและก็ไปลุ้นให้โคเปนเฮเกนพลาดเสมอสักเกมเราก็ยังมีโอกาสจบที่2ของกลุ่มเช่นเดียวกันครับเรามาต่อที่ประเด็นหลังเกมนะครับมากันที่ประเด็นแรกใบแดงจุดเปลี่ยนของเกมก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเกมวันนี้แมนยูไนเต็ดมาดีจริงๆได้2ประตูขึ้นนำรูปเกมดีกว่ามีลุ้นประตูที่3เรื่อยๆแต่หลังจากใบแดงของมาคัสแรดฟอร์ดทุกอย่างก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีครับทีมโดนไล่มาเป็น 2-1 หลังจากแรดฟอร์ดโดนใบแดงแค่2ทีเท่านั้นแถมก็ยังมาเสียจุดโทษในช่วงท้ายครึ่งแรกซะอีกมาต่อที่ประเด็นที่2นะครับเอริค เทนฮากแก้เกมช้าหลังจากใบแดงของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับในตอนนั้นเราสกอร์นำอยู่ 2-0 แต่ทว่าเอริค เทนฮากไม่มีการเปลี่ยนตัวแก้เกมใดๆเลยครับจนทีมโดนเจ้าบ้านกดเอากดเอาและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 2-2 ทันทีส่วนในช่วงครึ่งหลังอุตสาห์ได้สกอร์ขึ้นนำเป็น 3-2 แต่ก็ยังไม่เน้นอีกสุดท้ายก็โดนไล่มาเป็น 3-3 และก็จบด้วยผลลัพธ์เดิมครับโดนแซงเป็น 4-3 แพ้ไปอย่างน่าเจ็บใจมากันที่ประเด็นที่3นะครับตลกร้ายของราสมุสฮอยลุนต้องบอกว่าเป็นสถิติที่ใครก็ไม่อยากจะเก็บไว้นะครับของราสมุสฮอยลุนด้วย 5 ประตูที่ฮอยลุนยิงให้กับแมนยูไนเต็ดได้ในซีซั่นนี้เกิดขึ้นในเกม UCL หมดนะครับซึ่ง 5 ประตูเกิดขึ้นใน 3 เกมและจาก 3 เกมดังกล่าวนะครับทีมแพ้รวดเลยไล่มาแต่เกมแรกนะครับที่ทีมแพ้กับบาเยิร์น 4-3 ซึ่งเกมนั้นฮอยลุนยิงได้ 1 ประตูเกมต่อมาแพ้กับกาลาตาซารายไป 3-2 ฮอยลุนยิง 2 ประตูและกับเกมล่าสุดเกมนี้ครับแพ้กับโคเปนเฮเกน 4-3 ฮอยลุนยิง 2 ประตู ซึ่งก็ต้องตามลุ้นกันในเกมต่อไปนะครับว่าจบลงแบบเดียวกันหรือเปล่า แต่ก็หวังว่าเกมนัดหน้า มันจะกลายเป็นประตูชัยพาทีมคว้าชัยชนะได้สักทีครับ มากันที่ประเด็นสุดท้ายครับทำไมถึงเลือกใช้เดียโก้ดาโลลงเล่นเป็นตัวจริงอีกแล้ว นี่น่าจะเป็นคำถามที่แฟนผีหลายคนสงสัยกันไม่น้อยนะครับว่าทำไมเอริค เทนฮากถึงพิสมัยในตัวเดียโก้ดาโลมากขนาดนี้ครับพลาดแทบจะทุกเกมที่ลงสนาม โดยเฉพาะกับเกมนี้ 2 ประตูในช่วงครึ่งหลังที่เสียกับโคเปนเฮเกนนั้นดาโลพลาดทั้งหมดเลยครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือแบ็กซ้ายอาชีพอย่างเซเกลเรกิลอนอยู่ข้างสนามทำไมไม่เลือกใช้ครับ เรามาต่อที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะกองทัพปีศาจแดงกันนะครับจากสื่อ Manchester Evening News เริ่มที่ตำแหน่งนายทวารนะครับ อังเดรโอนาน่าได้ 5 คะแนน มาที่แผงกองหลังครับ อารอนบิซาก้าเกมนี้ได้ 8 คะแนนเลยครับ แฮร์รี่แม็กควายได้ 6 จอห์นนี่อีแวนได้ 5 และดิโก้ดาโลได้ 4 คะแนนครับ มาที่แผงแดนกลางนะครับ สกอตแม็กโทมิเน่ได้ 6 คะแนน คริสเตียนเอริกเซน 6 คะแนน และบรูโน่ ฟ r นันเดสได้ 8 คะแนนครับ ส่วน 3 ตัวรุกนะครับอเลฮันโดกานาโชได้ 6 คะแนน มาคัสแรดฟอร์ดได้ 5 คะแนน และรัสมุสฮอยลุนได้ 8 คะแนนครับ มาที่บรรดาตัวสำรองนะครับ ราฟาเอลวารานได้ 5 คะแนน โซฟิยันอัมราบัตได้ 4.5 คะแนน และเมสันเมาท์ได้ 5 คะแนนครับ ส่วนกุนซืออย่างเอริค เทนฮากนะครับ เกมนี้ Manchester Evening News ให้คะแนนไว้ที่ 4 คะแนนครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม